สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระเล็กเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปทำน้ำยาสำหรับป้องกันและไล่แมลงที่มากัดกินกับต้นกระท่อมของเรานะคะ ในเมื่อเราปลูกเขาแล้วเราก็ต้องดูแลและรักษาเขานะคะเพราะเราปลูกแล้วเราก็รักเขาค่ะอยากเห็นเขาเจริญเติบโตนะคะเราก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ยายแมวก็ได้ทำน้ำยาสำหรับบำรุงแล้วนะคะบำรุงรากบำรุงลำต้นให้กับต้นกระท่อมแล้วนะคะวันนี้ยายแมวก็จะพามาทำน้ำยาสำหรับไล่แมลงและป้องกันแมลงกับต้นกระท่อมนะคะเราปลูกเขาแล้วเราก็รักเขาค่ะอยากเห็นเขาเจริญเติบโตนะคะว่าตอนโตเขาจะเป็นลักษณะอย่างไร วันนี้ยายแมวก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรทำน้ำยาสำหรับไล่แมลงแบบง่ายๆให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่าเราได้ลงกระท่อมไปแล้วต้นกระท่อมอ่อนๆถ้าไปโดนอะไรที่แรงๆอาจจะเสียหายหรือตายได้นะคะวันนี้ยายแมวก็จะมาแบ่งสูตรง่ายๆทำเองนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะ ค่ะก็จะมีขี้เถ้าถ่านนะคะ1ถ้วยนะคะแล้วก็น้ำเปล่านะคะยายแมวจะใช้น้ำเปล่าประมาณ10ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะนำขี้เถ้าถ่านตัวนี้นะคะเทลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะคนนะคะให้ขี้เถ้าถ่านละลายให้หมดนะคะ เมื่อขี้เถ้าถ่านละลายหมดแล้วนะคะเราจะนำไปใช้เลยไม่ได้เราจะต้องทิ้งเขาไว้1คืนนะคะเพื่อให้ขี้เถ้าถ่านได้ตกตะกอนนะคะแล้วก็จะนำน้ำใสๆที่ ขี้เถ้าถ่านได้ตกตะกอนแล้วถึงนำไปใช้ได้นะคะแบบนี้เรายังใช้ไม่ได้ค่ะเราก็จะเก็บเขาไว้1คืนนะคะนี่ก็จะเป็นขี้เถ้าถ่านนะคะที่ได้ค้างคืนไว้1คืนแล้วนะคะมันก็จะตกตะกอนในลักษณะนี้นะคะเราจะนำน้ำใสๆตัวนี้เลยค่ะไปฉีดพ่นและป้องกันและไล่ศัตรูพืชที่มากัดกินต้นกระท่อมของเรานะคะ เราจะต้องทิ้งให้เขาตกตะกอนแบบนี้นะคะเพื่อนๆถึงจะนำน้ำใสๆไปใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วเราจะใช้เลยไม่ได้เราจะต้องนำไปผสมน้ำเปล่านะคะ ในอัตราส่วนนะคะน้ำเปล่า1ลิตรต่อน้ำขี้เถ้าถ่านครึ่งแก้วนะคะประมาณครึ่งแก้วค่ะถ้าเยอะไปก็อาจจะเป็นโทษต่อต้นพืชหรือต้นกระท่อมของเราได้นะคะ สูตรนี้สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่ใช้กันมาตั้งแต่ ดั้งเดิมเลยนะคะสำหรับขี้เถ้าถ่านนะคะ น้ำในฟอกกี้นี้ประมาณ1ลิตรนะคะเราก็จะใส่น้ำขี้เถ้าถ่านที่เราได้ทิ้งค้างคืนไว้จนตกตะกอนแล้วนะคะแล้วก็จะนำแต่น้ำใสๆมาใช้นะคะประมาณครึ่งแก้วใส่ไปเลยค่ะกะเอาได้เลยนะคะประมาณครึ่งแก้วค่ะ เราก็จะเก็บใช้ได้อีกนะคะสำหรับน้ำขี้เถ้าถ่านที่เหลือนะคะสามารถใช้ได้ตลอดนะคะเก็บไว้ได้นานเป็นปีนะคะเก็บได้ตลอดเลยค่ะจนกว่าจะหมดและทำไว้นะคะการที่นำมาใส่ขวดก็สะดวกสบายกับการใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาฟอกกี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเขย่าน้ำขี้เถ้าถ่านแล้วก็ น้ำเปล่าให้เข้ากันนะคะ ค่ะแล้วเรานำไปฉีดพ่นต้นกระท่อมและพืชอื่นๆได้เลยค่ะไปค่ะ ค่ะเราก็จะฉีดพ่นไปบริเวณที่ต้นกระท่อมหรือใบนะคะต้นเขากำลังอ่อนๆเราฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงได้นะคะสำหรับน้ำยาตัวนี้เราจะฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะก็เวลาช่วงเย็นถึงพบค่ำเพราะช่วงเย็นแมลงจะเริ่มออกหากินนะคะฉีดเพื่อป้องกันไว้ก่อนค่ะ ต้นกระท่อมที่ลงใหม่ๆนะคะเริ่มแตกยอดแตกปีแล้วนะคะเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงด้วยสูตรอ่อนๆนี้ได้เลยค่ะ ค่ะต้นนี้ก็เพิ่งลงใหม่เหมือนกันนะคะเราต้องฉีดพ่นและป้องกันไว้ก่อนค่ะ ค่ะต้นนี้โดนลมพัดแรงนะคะยอดหักไปเราก็ฉีดป้องกันกันไว้ก่อนค่ะ ค่ะฉีดพ่นไปเลยค่ะเพื่อป้องกันแมลงนะคะ สำหรับสูตรน้ำขี้เถ้าสูตรบางๆนี้นะคะฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์นะคะฉีดพ่นไปเลยค่ะให้ทั่วกับต้นเลยนะคะ ค่ะอย่างต้นนี้นะคะปีกำลังงามๆเลยค่ะ ค่ะต้นนี้ก็กำลังงามๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะปีกำลังออกใหญ่เลยค่ะ ฉีดพ่นไปทั่วๆนะคะค่ะใบเริ่มห่อแล้วนะคะเนี่ยค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มแมลงมากัดกินแล้วนะคะเริ่มจากมดเลยนะคะพอมดจะนำเพี้ยขึ้นมานะคะเราก็ฉีดพ่นไปทั่วๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับสูตรน้ำยาป้องกันแมลงด้วยน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะกำลังแตกปีใหญ่ๆเลยค่ะ